นี่คือหน้าตาของผู้ตกปลาครับทริปนี้ครับกำลังเยอะอยู่ครับ แข็งแรงนะครับปากกำลังครับ
กำลังเฮียปลา
ปลากำลังไง
ปลาครับปลากำลังครับ นี่พี่ดอนครับพี่อุพี่อ้วนพี่โก้ครับ
ทีมเรา
เสือปลาทุกคนกำลังทำหน้าที่ ที่ดีที่สุด นี่คันสุดสวยครับซึ่ง ไม่สมประกอบแล้วครับตอนนี้ นี่น้ำทะเล บ้านเรานี่เกาะ อันนี้คือหาดสอครับแล้วก็ ก็เป็ด คนครับกำมักขม้นครับ ไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับนี่อันนี้อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
วัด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 
เร็ว
ทิ้งขาเร็วดิไปช่วยน้องมัน
โอ้ยเหี้ยขันจะทิ่ม
หิน
หินหินหิน
ปลาปลาปลา
เห็นหินนูไหมเห็นหินนูไหมเห็นหินนูมั้งไหม
ปลาวะ
ปลาดิปลาปลา
ปลาบ้ามันเป็นฟาดฟาดฟาดเลย
ปลา
ปลา
เออปลาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ปลา
ขันกูนั่นน่ะ
ทิ้งอะไรไปวะ
นี่ครับกำลังเยอะครับเบิร์ดกำลังเยอะครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับตอนนี้ กินข้างเรือ แถมไม่ลากเบ็ดอีกต่างหากครับ
เฮ้ยหมึกเปล่าหมึกเปล่านี่นี่มาโต๊ะมาโต๊ะมาโต๊ะ
อ่อนแรงพวกไม่มีแรง แม่ก็ถึงมือทหาร
ปลาอะไรครับเราขอชมโฉมหน่อย แอบกินแบบ
ปลาก็ปลาดิเหี้ยจะกินทำไม
นี่ทหารทหาร
พี่อ้วนผมก็ไปไหน ได้ได้ช็อตได้ช็อตนี้พอดีเลยอ่ะหันมาพอดีตอนที่พี่เรียกอ่ะ
ไอ้คิงมันบอกเกี่ยวมึงตายพี่มึง
เฮ้ย
ไตไตไต
เกี่ยวไว้
หรอ
ปลาเป็น
ปลาไว้ปล่อยกลางน้ำ
แกบอกจะหายคันเอาคันไหนดีแกพี่แก
เบิร์ดเฟืองแตก
เรื่องแม่ง
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างถ่ายทำนะครับ
ตัวตัวกูตัวคิงใครใหญ่กว่ากัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างถ่ายทำนะครับ
วางจะดีใส่หน้ามึง
อันนู้นอัดเกือบชั่วโมงอันนี้อัดยังไม่ถึงชั่วโมง
แม่เจ้า
กูเป็นคนที่ฝีมือมากอ่ะ
โอ้ยคันนู้นตกได้หินครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมีปลาด้วย
ปูเกาะปลาเกาะหิน
เฮ้ยปลานี่มึงเกี่ยวปะไม่ได้เกี่ยวนี่แล้วมันมาได้ไงอ่ะ
มานี่
ปลาคิงปลาคิง
ปลาพี่คิงพันผมอ่ะ
คิงก็ทิ่ม
โอ้ยเฮียปูไม่เข้าหาหิน แล้วเมื่อไหร่ไอ้โฉบที่แดกกูเนี่ยมึงต้องดึง
เบิร์ดเอาเอ็นมึงขึ้นมาก่อนเบิร์ดพันแล้ว
เอ็นไหน
เนี่ยเอ็นลอยอยู่อ่ะ
เส้นนี่ มึงจับ
อุ้ยไม่ใช่ของผมของผม
อุ้ย มาแล้วครับ เก๋าครับไอ้เก๋า
เที่ยวครับ
กูมีปลากลับบ้านแล้วเกี่ยวปลากี้
มันจะมากินปูกูเนี่ย
กูมีปลากลับบ้านแล้ว
ไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยเรากำลังถ่ายทำพอดีครับ โชว์หน้ากล้องหน่อยครับโอ้โห
กูจะกินปลาผัก
คุณคิงครับกับคันเพนครับ กับปลาเก๋าสุดสวย
หวยไม่ได้พี่ติ่งมึงก็ไม่ได้แดกติ่งเดียว
มาดูนี่กันครับ ปลาของเราที่เราตกได้ครับ สุดยอดสุดยอด
เอาไปตวง
ไม่ใช่เล็กๆครับเทียบกับขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ครับ
เฮ้ยนี่
นี่ครับ เทียบกับขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า นะครับ
สายสายปลาอะไรครับสาย
ไงครับโอ้โหปลาเรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เต็มกระชังครับเฮ้ยกระชังเต็มกล่อง
ปลากินดีวะช่วง
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวได้ปลาแล้วเดี๋ยวจะโทรเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ครับ
ไอ้ชายไม่ได้ปลา